โอ้ยโอ้ยดึงคัน โอ้ยปลาอะไรวะ โอ้โห กินแรงมากอุ้ย หน้าดินก็เอาครับผมไม่น้อยหน้า หน้าดินลากทรายแล้วครับ โดน โอ้โห โดนครับ ว้าว ทกให้ทุน ตึกเข้าให้ <laughs> นี่ปลา ก็ครับผมสวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลานะครับ ก็ตอนเย็น5 โมงครับผม5 โมงกว่าไปละ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่บึงนะครับ วันนี้ก็มาตกแบบสองอย่างเลยนะครับผมทั้งชิงหลิวแล้วก็หน้าดินนะครับ ชิงหลิวนี่ลองวัดระดับน้ำดูแล้วก็พอโอเคอยู่นะครับผม ส่วนหน้าดินนี่จะตีลง ก็เอามาอย่างละคันนะครับผม ไปครับเดี๋ยวลุยกันเลยนะครับ ตีหน้าดินไว้ก่อนเลยครับผม โอเคครับผมหน้าดินก็ตีไปทางซ้ายนะครับเดี๋ยว ชิงหลิวเราจะ โยนไปทางขวามือนี่ เกิดวันนี้ใช้เป็น2ตะขอนะครับตะขอเบอร์ 0.8 ครับผม ก็อุปสรรคตอนนี้ก็คือแดด2ตาครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโดนจะได้อะไรกันมั่งนะครับวันนี้ เราลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม ชิงหลิวลงเลยนะครับ ไม้แรกชุดแรก ตรงหน้านี้จะมีกอ พักอยู่นะครับ ก็เอาลบๆลมหน่อยลมจากทางใต้พัดไปเหนือนู่นนะครับใต้อยู่ซ้ายมือครับ ลุ้นกันนะครับว่าอันไหนจะเข้าก่อน เหยื่อก็เป็นไฮเกรดนะครับผสมไผ่เขียวแล้วก็ ขนมปังนะครับปั่นรวมกันมาครับผม มาตกชิงหลิวครับ ส่วนหน้าดินนี่ก็ยังเป็น เหยื่อไผ่เขียวลำขนมปังเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห หมดจะดูสายฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้ปลากิน ลากลุยลุยลุยไปเลยไม่ทันครับผม รถทำงานกำลังเลิกนะครับโอ้โห ฝนครับผม ลมอบอวน สองตะขอนะครับ ฝนมาก โอ้ยดึงคัน โอ้ยปลาเลยวะ โอ้โห โอ้ย <laughs> เอาดูเพียงครับผม ดึงคันพวดไปเลย ดีนะมีที่เก็บอันนี้ <laughs> ช่วยไว้ไม่งั้นไปแล้ว โอ้โห ครับผมตัวแรกยังสวย กินแรงมากอุ้ย หน้าดินก็เอาครับผมไม่น้อยหน้า หน้าดินลากทรายแล้วครับ โดน นั่งตบกันเลย โอ้โห หน้าดินก็ได้ครับผม นี่ เราเอากันเลย <laughs> โอเคครับ โอ้โหสองตัวติดเลยครับ หน้าดินลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาลุยเลี้ยวแล้วต่อครับผม โดนครับ ว้าว ทกให้ทุน โอ้ย หลุดหลุดหลุด เบ็ดตัวน้อยจัด เมื่อกี้ได้ไม้ สองตัวนะครับหน้าดิน คุยธุระอยู่ไม่ได้ถ่ายนะครับผม ชิงหลิวลงไปแล้วครับ ชิงหลิวก็เข้ากินอยู่เรื่อยๆนะครับผม ไปแล้วครับ โอ้โห มิดจิ้วยังไม่ได้นะครับ กะว่าจะให้บังลมตรงกอนะครับมันไม่ถึงครับผม <laughs> ระยะมันไม่ได้ พอ ตรงมุมกอนั่นมันบังลมพอดีนะครับ ตรงนี้มันเป็นร่องพอดีเลย เอ้าไม่ทันได้ดู หมดจะดูหน้าดินครับผม อุ้ยหน้าดินครับผม หน้าดิน หน้าดินกินแรงมาก โอ้ย หันไปเจอพอดีครับผม หมุนมาเลยครับนี่ โอ้โหเกาะท้องครับผม โอเคมาอีกหนึ่งตัวครับ ดินไซส์สวยๆครับผม ตะเพียน โอเค ครับผมเก็บก่อนเดี๋ยวล่วงน้ำ กิ่งไม้เยอะครับผมเมื่อกี้ก็ติดกิ่งไม้โอ้ย ลากขึ้นก็จะได้ เบ็ดกับงา ลงไปเรื่อยๆครับผม ลงไปก็มีพุดอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับ ดูเป็นเศษกิ่งอะไร เหมือนพวกผักบุ้งหรืออะไรเงี้ย นะครับ อุ้ยชิงหลิว โอ้โห ส่งไปเรื่อยๆครับผมชิงหลิว กี่ครับหน้าดินนวบเลย นั่นไง น่าจะโดนมันนะ ก็ดูนวบอีกทีนะครับไม่โดนครับผม โอ้โห เนี่ย เดี๋ยวไม่โดน อ๋อมีตัวนี่ครับ โอเคซุปเปอร์จิ๋ว เราก็ชิงหลิวเราต่อครับ น้ำยุบไปหลายเลยนะครับเพราะว่า สูบทำการเกษตรกันเรื่อยครับทำนาครับที่นี่ รอบบึงนี่ทำนาครับผม เขาไม่มีที่ปล่อยครับต้องดึงเอาเอง นักตกชะโดไม่มาแล้วครับวันนี้ วันก่อนหน้านี้ไม่รู้เข้ามากันหรือไม่นะครับแต่ว่ามาเจอกันที่นั่นก็โอ้โห หาหกคนเลยครับ ขึ้นมาดูเยอะดีกว่านั่นไงพาไปติด โอ้โห มันดึงจืบไปติดเลยนะครับ <laughs> ลากจริงด้วยไม่รู้ลากผักบุ้งหรือลากผักกระเฉด โอ้ <coughs> ทั้งยวง
เอาสิส่วนปัก
ตึกเข้าให้
นี่เนื้อ
นี่ป่านี่เข้าไว้
เอาเป็นเหยื่อสดดู
<laughs> เอาเก็บละ อ้าวมาครับผมสรุปผลงานชิงหลิวปะทะ ตกหน้าดินนะครับก็ได้แต้มอยู่ 4-5 แต้มครับ <laughs> มีเวลามานั่งคลายเครียดครับผมก็ช่วงเย็นๆ โอเคครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลากลับบ้านกันก่อนครับมืดแล้วครับ ไปครับสวัสดีครับ